สวัสดีครับ เรามาเริ่มทำการ์ตูนกันเลยนะครับ เป็นการ์ตูน Animation นะครับ เริ่มแรกเลยก็เปิด แผ่นงานเปล่าขึ้นมาก่อน <coughs> นะครับ จากนั้นเลือก Background นะครับ เลือก Background แล้วก็ Add กดตัว Add นะครับ จากนั้นพอเลือก Background มาแล้ว เอา Background สวยๆนะครับ มีเยอะเลย แล้วก็ขยายให้มันพอดีหน่อย เอาสวยๆ ขยายให้พอดีพอดีตามที่เราต้องการเลยนะครับ จากนั้นก็ กดย้อนกลับออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ Insert Insert ก็จะมี ให้เลือกนะครับ จะเลือกเป็น Jungle Farm อันนี้ผมลองเลือกเป็นตัวอย่างมานะครับ เลือกเป็น คาววัวนะครับ เลือกเป็นคาววัวมาแล้วก็ เรากดจิ้มที่ตัววัวหนึ่งทีก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้น แล้วก็สามารถที่จะลากมัน ตำแหน่งที่ต้องการได้นะครับ หรือจะ ย่อขยายให้พอดีกับ ซีนที่เราต้องการทำนะครับ จากนั้นก็เราขยับ แขนขานะครับ ขยับ เดี๋ยวเราจะทำแต่ละซีนออกมาให้ วัวตัวนี้เดินไปข้างหน้านะครับ กดซีนที่2นะครับ แล้วก็ขยับ ขาให้มัน เดินตามที่เราต้องการนะครับ เพิ่มซีนที่3นะครับ แล้วก็ขยับมา แล้วก็ขยับ เท้าของมันนะครับ เพิ่มซีนที่4นะครับ เราต้องจินตนาการไปด้วยนะครับว่าวัวน่าจะเดินไปลักษณะไหน นะครับ ขยับเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เรามาลองกันเลยว่า จะเป็นยังไงนะครับ ไปที่คำว่า play นะครับ ตรง play นะครับ สีส้มด้านข้างซ้ายมือนะครับ กดไปเลยวัวเดินได้แล้วนะครับ มันเดินเร็วไปใช่ไหมครับ ไปที่ speed effect นะครับ แล้วก็มาลดความเร็วของ ซีนให้ช้าลงนะครับ นี่นะครับวัวเดินได้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะไปสร้างเป็น